มันก็มีที่มาอยู่ทำไมถึงชอบ แต่ว่าโดยหลักการแล้วเราจะต้องแจงไปหมด สองสามสี่ห้าคือจับไป
สองสามสี่ห้าจับคู่
จับคู่
อ่าง่าย
หลักการเขาจะมีแค่นั้น แล้วเราจะเอาอะไรไปใส่เป็นหลักร้อยก็ค่อยว่ากันจับตรง
ๆอ่า คุณตั้งสองตั้งสาม
นะครับแต่ถ้า
สี่หรือห้า
ถ้าจะไปสี่กุมารก็พอได้นะผมไม่ได้เขียนหรอก ก็ไม่ว่าจะเป็น สี่สามห้า
สี่สามห้า
สี่สองห้า
สี่สองห้า
สองสามสี่
สองสามสี่
สองห้าสามแบบนี้
สองห้าสามอ๋อ
นี่อยู่ประมาณนี้ นะครับก็ บางครั้งก็พยายามคิดหลายอย่างแต่ว่ามันกลัวไม่ถูกอ่ะ ก็พยายามคิดพยายามสร้างอยู่แต่ว่าถามว่ามันไม่ถูกนานแล้วก็ไม่ค่อยอยากให้ ให้เชื่อเท่าไหร่
ครับ
นะครับคิดเอาชอบเป็นเกี่ยวว่าตัวเองฝันหรือไม่ฝันอะไรแบบนี้
เอาไปเชื่อมโยงเอาแล้วกัน
คือคือบอกได้แค่เดียวว่าสองสามสี่ห้าจับคู่อ่ะ
งวดนี้เราก็ชี้ทางให้แล้วกันเนาะ
คือเท่ากับสิบสองตัว
ครับ
ใครจะตัดชอบตัวไหนเป็นตัวพิเศษก็ ใช้ไปอย่างนั้นนะ
อ๋อ ง่ายๆลุงให้แนวคิดแบบนี้นะสำหรับงวดนี้นะ
เออ ถามว่าคิดเขียนมันถูกหรือเปล่ามันคือเราไม่รู้หรอก แต่บางครั้งก็มีบางบาง รู้สึกว่าปีที่แล้วเราก็คุยกันเรื่องจุดนี้ของ บันไดนี้อยู่นะ
ครับ
ปีที่แล้วออกสามเจ็ดสองอ่ะ
สามเจ็ดสอง
รู้สึกว่าผมนั่งย้อนดูบันไดโอ้ปีที่แล้วเราก็คุยไว้อยู่
ครับ
คือมันมันถามว่าปีที่แล้วทำถูกหรือเปล่ามัน มันเราไปให้หนึ่งแต่หวยมันออกเป็นเจ็ดเนาะเจ็ดสอง
อ่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันถ้าไล่ดีๆก็ ถือว่าไม่ถูกอะแต่ว่า ก็พอมีเขา นี่ผมให้ดูบันได ยี่สิบปีย้อนหลังก็มีส่วนแล้วมันเข้าเส้นพอดีแล้วก็ พอดีบันไดปัจจุบันช็อตสั้นมันก็มาเดินมาใกล้ด้วย
อืม
ก็เลยว่าอ้ามันเป็นไปได้หรือเปล่าแบบนี้ แต่ว่าเบื้องต้น ตัวเลขเราก็อยู่สองสามสี่ห้านี่ละ
จับให้ถูก
เพียงว่า เราจะเอาคู่ไหนเราอาจจะเอาสองห้าหรือ ห้าสองหรือจะเอาสามห้าแบบนี้ หรือใครจะชอบสี่ห้าก็ว่าไปแบบนี้ มันมีเขาอยู่
อ่า ครับ
ออกศูนย์ห้าหนึ่ง ซึ่งไอ้ที่ผมฝันว่าปีหกศูนย์อะไรเนี่ย
ครับ
หวยมันก็ออกอยู่ตรงนี้
ที่ลุงเขียนปีปีหกศูนย์เลยหกศูนย์ศูนย์หกเลยลูกนั้นน่ะ
เออตรงนั้นนะปีที่เราจำได้อะ
ใช่ครับ
ถ้าหวยมันออกอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน จำไม่ได้ยี่สิบปีย้อนหลังศูนย์ห้าหนึ่ง ปีที่แล้วออกสามเจ็ดสองเนาะ โอ้ยศูนย์ห้าหนึ่งมันแปดหลักแสนนะ ปีหกสามนะ
อืม ห้าศูนย์หนึ่งว่าหรือว่าอีอีวาย
แล้วก็มาต่อมาออกสามเจ็ดสอง
ครับ
อืมทีนี้ หวยเขาก็จะอยู่ตรงนี้อะบรรทัดนี้อะ เห็นไหมสี่หลักแสนก็อยู่ตรงนี้ มันก็น่าจะอยู่แถบนี้ ทั้งแถบเลยเพราะว่า สังเกตดูสี่หลักแสนก็จริงจ้ะ แต่ว่ามาดูสังเกตเลขมันจะมีหกหกเก้าอยู่ตรงนี้
นี่แหละดงนี้แหละนี่แหละ
ก่อน <laughs> ก่อนนั้นก็ศูนย์สามก็ดงนี้แล้วนี่
ผมจำแล้วเออจำได้แล้วดงนี้แหละที่ผมเห็นน่ะ
นี่ดงเจ็ดเยอะนะแต่ว่าปีที่แล้วก็ผ่านดงเจ็ดมาแล้ว เพราะว่าออกห้าหนึ่งแล้วมาออกเจ็ดสอง ตัวรับทะแยงเบื้องต้น
อ่าเห็นแล้ว
เบื้องต้นคือรับทะแยงคือ เลขลุงเขียนวันแรกคิดว่ามั่นใจ ก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ผมก็คิดอย่างนั้นละวันแรกที่ผมเขียนก็คือแบบนั้นละ
เดี๋ยว ให้ผมไปเสี่ยงดูก่อนแล้วจะมาย้ำกันวันสุดท้ายเลยก็ได้
สี่กุมารได้ถ้าใครจำสี่กุมารลุ้นได้ลุ้นได้
อ่า
ถ้าไม่พอใจเราก็เปลี่ยนหลักร้อย เปลี่ยนหลักร้อยสอง
ใช่ครับ
หลักการคือสองสามสี่ห้าจับคู่เบื้องต้นนี้คือเป็นแม่แบบเลย แต่ผมจะคัดตัวที่ว่าตำแหน่งได้มาให้ ตามจริงผมอยากจะคุมสิบสองตัวนะตามใจ
อ๋อ
แต่อยากเราก็อยากได้ตัวเดียวอ่ะ สามห้าแปดเอาเป็นสองตัวไปเนาะ มันมันน่าจะเป็นแค่สองตัวนะถ้าเอาสามตัว เออก็ไม่แน่มันเป็นไปได้เราไม่ห้ามหรอกแนวคิดน่ะ ได้ได้ได้ถือว่าได้แต่ เบื้องต้นถ้าออกห้าแปดก็อยู่ในอาจารย์แม่เนาะถือว่าเป็นสองตัว นะครับ เน้นล่างจะลุงอ๋อไม่รู้นะล่างผมก็ ยังมองไม่ออกอันนี้ผมมองกลุ่มบน มองกลุ่มบนไว้ก่อนพวกสองสามสี่ห้าล่างผมยังคิดเพราะว่าพะวงกันเลขศูนย์อยู่
ยังไงก็เชื่อความฝันนะ
ครับเบื้องต้น เลขที่เรา ที่ว่า สมมติว่า ศูนย์เราว่าศูนย์มาเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ที่เราแปลพอหยิบหยิบย่อยๆอะ วางมุกไว้นิดหน่อยเออ
ลูกแก้วมันเยอะเกินอ่ะ <laughs> มันก็ต้องศูนย์แหละ
ลูกแก้ว ผมกลัวศูนย์มาล่าง
แต่ไม่รู้ว่าศูนย์อะไร
แต่ถามว่ามานั่งคิดดีๆเออหนึ่งวันอาทิตย์ก็น่าคิด
ตัวห้าเจ็ดสอง
ใช่ไหม
ครับ
หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์นะ
เออ
ครับ
<laughs> หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์ก็มีมุกเสียบเสียบซ่อนๆไว้อยู่คู่หนึ่ง
<laughs> อ่าลูกแก้วเนี่ยไม่หายไปไหนหรอก
คือผมชอบลูกแก้ว
อืม
นะก็อยู่ประมาณนี้ไม่อยากคุยเยอะหรอกกลัวไม่ถูก
ใช่ใช่
มันไม่ถูกแล้วแล้วก็พยายามอยู่รอจังหวะ เราเราอาจจะบุญไม่เยอะยัง แม่นี้เท่าไหร่ก็อาจจะรอไปก่อนทำบุญไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆเทศกาลกฐินแล้วล่ะ ก็ลำบากหน่อยน้ำท่วมเนาะก็เป็นห่วงทุกท่านนะ
ใช่ครับ
ศูนย์เจ็ดไม่ได้เหรอไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมก็จัดไปแล้วนะศูนย์เจ็ด เลขรถผมลองจัดไปแล้ว ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดตัวเดียวกันนะ
ใช่ครับ
ผมชอบอยู่แต่ไม่รู้จะออกไม่ออกนะผมชอบศูนย์ล่างอยู่
นั่นห้าเจ็ดสอง
เป็นแนวชอบนะใครชอบก็ตามเนาะ
ใบเดียว
แล้วก็พยายามไม่อยากคุยเยอะตัวเลขมันจะเยอะเอาแค่นี้ ให้ดูบันไดที่สำคัญแล้วก็พยายามจับเอาเองมั่ง บางครั้งผมอาจจะจับไม่ถูก เอฟ ซี อาจจะจับถูกเนาะ อาจอาจวันอาทิตย์มีเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งคือตัวเดียวกันก็เราท่องมาหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธห้าวันพฤหัสหกวันศุกร์เจ็ดวันเสาร์ที่มาแอร์ดีบ้านผมท่องอย่างนี้
อ๋อ
ก็หนึ่งวันอาทิตย์ก็หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันนะ
ใช่
ถ้ามาศูนย์หนึ่งก็ไม่ผิดศูนย์เจ็ดก็ไม่ผิด นะครับอยู่ประมาณเนาะวันนี้ก็น่าจะคุยประมาณนี้
จ้ะ
ครับ
ว่าจะเอาสักสิบนาทีตอนนี้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
อ๋อจ้ะ
นะเอาประมาณนี้แหละ
อ่าตามนี้ละถูกไม่ถูกไม่ว่าแปดห้าสองแปดแปดสองห้าก็ได้อยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วใครชอบพวกสามสี่สามห้าก็อยู่ตรงนี้คือใช่เลยสองสามสี่ห้าคืออยู่บรรทัดนี้ อันนี้คือเป็นหลักการแนวคิดเนาะแล้วเรามาดู แล้วพอดีเรามาบังเอิญในตัวตัวของปัจจุบันเขาก็มาสวนอยู่ใกล้เก้าเก้าตัวนี้ออกเก้าสี่ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้มาออกแปดสามตัวนี้มาออกสามสอง
มันอยู่ดงนี้มาหลายงวดแล้ว
ตัวนี้ก็ศูนย์สามนี่เขาออกข้างเป็นหก
อืม
หกแล้วมาออกหกหกเก้า
อืม
หกหกเก้างวดต่อไปก็ คือจะแปดสองห้า
<laughs>
เออแปดสองห้าก็สวยนะอยู่ในอาจารย์แม่
ครับ
ใครจะชอบ นี่ผมชอบหนึ่งสองแต่เอาตามฝันว่าหนึ่งสองห้า ผมฝันว่าเลขหนึ่งอยู่หลักก็ฝันเห็นนี้ห้าตัวแต่ไม่รู้ตำแหน่งไหน สามห้าก็ได้แบบนี้เอาหลักร้อยแบบนี้ก็ได้
เห็นแล้วเห็นดงแล้วครับผม
ไม่งั้นเนี่ยตัว ตัวนี้คือเราอาศัยบันไดตัวนี้ คือเขามาเก้าแปดสามศูนย์แล้วหกเขาแยกข้าง
ครับ
ตัวต่อไปตรงตามหลักมันต้องเป็นตัวตรงคือหลักสิบ อาจจะเป็นสองแปดสองห้าสองแปดก็ได้อยู่ตรงนี้
ครับ อ่าครับ
นี่เป็นไปได้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันนี้ผมก็ลองเทสดูว่าถ้าฝันดีก็น่าจะใช่
เดี๋ยวผมจะเทสคืนนี้
ใครจะเทสนะเหยียบบันไดนี้เห็นไหมอาจารย์แม่ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ สองสามสี่ห้า ศูนย์แปดอยู่ตรงนี้หมดเลย
เปิดแทงนะครับท่านผู้ชม
ตัดงวดที่แล้วออกคือหกหกเก้าคือ
ใช่นี่แหละดงนี่แหละ
อันนี้คือดงนี้เลยครับ นี่รถไอ้เลขแอดแอดชัดฝันก็สามสี่ของนี่ตรงนี้
<laughs>
มันเข้ากันหมดสามสี่สามห้าสองห้าอยู่ตรงนี้หมดเลย
อ่า
นะครับอาจจะเชื่อมเลขล่างก็อาจจะเป็นห้าแปดหรืออะไรตรงนี้ก็ได้
ผมเห็นแล้วดงนี้อืมอยู่แล้ว
ถ้าใครชอบตัวนี้ก็รูดหลักร้อยใครชอบตัวนี้ก็รูดหลักร้อยแค่สองตัวนี้ก็พอแล้ว
สองสามนี่ตัวกันนะ
ตัวกันเพราะหนึ่งเป็นวัน ใกล้ๆวันปิยมหาราชนะ
อ๋อยี่ยี่สิบสามตุลา
ที่สามตุลาห้าสองสาม
ครับ
ก็ถือว่าเรา เราก็พะวงหลายอย่างเนาะแล้วก็แต่ว่าทีนี้ผมตามตามตามผมคิดผม ชั่วโมงนี้ ไปดูบันไดที่สิบสี่งวดมันก็น่าจะไปลงที่สอง สองหลักสิบเพราะว่าเป็นซิกแซก ก็จะตบด้วยห้าเหมือนเดิมอะไปดูที่
อืม
ให้ดูก็ได้นะ สี่งวด นะครับนี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้าแปด สามสามตัวนี้ออก สามสอง มาศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สามพอหกตัวนี้ออกหกเก้าแต่เราไปเชียร์หกแปด งวดต่อไปเห็นไหมเจ็ดสองห้าก็อยู่ตรงนี้
แต้มเดียวตลอด ในตอนนั้นลุงเคยบอกอาชีให้ผมดูตอนนั้นแต่ที่ผมเป็นดงนั้นน่ะ ดงเป็นดงนะนะ
ตรงนี้ถ้าถ้าออกมาสองห้าก็
อ่า เนี่ย
ในแน่เห็นไหมแน่หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันไหมเจ็ดสองห้าแต่ว่า
เมื่อ เมื่อที่แล้วลุงชี้ดงไหนนะ ดงไหน
จำไม่ได้แล้ว
เนี่ยเนี่ยลุงว่าดงเนี้ยดงนี้เห็นเจ็ดอื้อเลย เจ็ดสองห้านี่เยอะมากเลยดงนี้
เนี่ยเราก็เคยทำได้อยู่เจ็ดสองห้าแต่งวดนี้น่าจะเปลี่ยนหลักร้อยอะ
อ่า ครับ
เพราะว่าเขามาตัวสุดท้ายคือหกแต่ว่า ตัวตัวนี้ศูนย์นี่เขาโชว์แล้วได้นะ
ครับ
ของงวดนี้เขางดเขางดตัวคู่ คือมาเราไปเล็งหกแปดมันออกหกเก้า
ครับ
ทีนี้ถ้าเข้าสอง
เข้าสอง
ตัวนี้น่าจะโชว์นะ เห็นไหม สามสองห้าก็ได้อะไรอยู่ตรงนี้เจ็ดสองห้า อะไรก็ได้อยู่ตรงนี้ให้เนี่ยนะ
อืม
มันมันมันก็อยู่ในอาจารย์คือเอาสองตัวไว้ก่อนละสามตัวถูกยากมาก หกหกเก้าตัวต่อไปหรือจะแปดสองห้าหรือเปล่า อยู่ในอาจารย์แม่เลยนั่น
เอ๊ะ
นี่อาจารย์แม่อยู่แถบนี้เลย สองสามสี่ห้าศูนย์แปดคืออยู่แถบนี้ทั้งแถบเลย บรรทัดนี้ทั้งแถบเลย อาจจะได้ทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่าไม่รู้
ครับอันนี้ตีกรอบให้แล้วละลุงหรือว่าไง
ไม่นี่เป็นชอบส่วนตัวตัวนี้ สองห้านี่ชอบ
<laughs> นึกว่าตีกรอบให้
คาดเดาว่า
คาดเดาว่า
เพราะในฝันผมฝันอยู่ฝันหนึ่งว่าหลักร้อยมันเป็นเลขหนึ่งอะ
อ๋อมันจะหนึ่งกับเจ็ดไหม
หนึ่งสามห้าหนึ่งสองห้าอะไรแบบนี้ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับ
ถ้ามาเจ็ดสองห้าก็เลขตัวเก่าที่เราละเมอ
ตัวเก่าเลยแหละ
เออก็เลยคิดได้แค่นี้นะนี่ถือว่าน่าคิดน่าคิดตรงนี้ ถามว่าถูกไหมไม่รู้แต่ว่า ดูหลักสิบพอจะมาแล้วก็ออกด้วยสามตัวนี้ไม่โชว์นะแต่พอเข้าสี่ตัวนี้ สี่ตัวนี้เห็นไหมไล่ไล่ดูไปข้างๆก็ได้พอเข้าสี่ตัวนี้เป็นสี่เจ็ด สี่เจ็ดไม่โชว์นะ พอเข้าเก้าเข้าเก้าปั๊บ พอเก้าเป็นเก้าสี่นะเก้าสี่
ครับ
พอเข้าหนึ่งคือออกหนึ่งห้า
อืม
พอเข้าหกก็ออกหกสี่
ครับ
พอเข้าห้านี่เข้าได้สองทาง พอห้าก็เป็นห้าหนึ่ง พอเข้าเจ็ด เข้าเจ็ดไม่เข้าได้หลายทางอันนี้ก็เป็นเจ็ดสองตัวนี้ก็เป็นสอง แต่ถ้าเลขปีปีที่แล้วอ่ะสามเจ็ดสองมาตัวผมก็เชียร์เลขสองอยู่หลักสิบ
อ่า
ผมก็จะชอบตัวนี้เป็นตัวหลัก
นี่อาจารย์แม่ตัวนี้เป็นตัวหลัก
แต่ส่วนตัวผมจะชอบ สองห้ากับสามห้า นะ ตัวนี้อาจจะมาถ้าถ้าไม่เอาตัวเก่าในอาจารย์เอาในอาจารย์แม่มา